K PAY Later มีแล้วใช้ยังไงให้ดี ไปดู ถามหน่อยสิ พวกของกินของใช้ที่ใช้อยู่ทุกวันแบบเนี้ยซื้อก่อนผ่อนทีหลังได้ปะ
ได้ดิ ให้ K PAY Later จ่ายให้ก่อน ค่าธรรมเนียมนะ ไม่มี ผ่อนได้นานสูงสุดถึง ห้า เดือนช็อปตอนนี้จ่ายตอนนู้น
ยังเจ๋ง งั้นรอแป๊บ
A few moments later.
แล้วถ้าเยอะแบบเนี้ยใช้ K PAY Later จ่ายได้ปะได้ไหมได้ไหม
โห เยอะกว่านี้ก็ได้
แล้วนอกจากร้านเนี้ยร้านอื่นได้ปะ
ได้ดิ ใช้ได้กับร้านค้ารายใหญ่ ๆ ที่มีเครื่องรูดบัตรของ KBank
เอ้าแล้วมีร้านไหนมั่งอะ
ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ K PAY Later ดิ เขามีรายชื่อร้านค้าบางส่วนอยู่ป่ะ ไปลองสแกนจ่าย
ง่ายๆเลย แค่เปิด K Plus สแกนจ่าย เลือก K PAY Later เลือกระยะเวลาผ่อน และกดยืนยัน จบเลย
หูอย่างง่าย มียอดซื้อขั้นต่ำปะเนี่ย
ห้าสิบ บาทก็ซื้อได้แล้ว อ๋อ แต่ว่าต้องซื้อภายในสามทุ่มของทุกวันนะ
งั้นเอาไปซื้อทอง เดี๋ยวมาแลกเป็นเงินสดที่ร้านได้ปะ
ไม่ได้ K PAY Later เขาออกแบบไว้ให้ซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน
เอ้า ก็เห็นเขาโพสให้เอาไปแลกเงินกันเพียบเลย ไม่ได้จริงหรอ
ดูปากนะ จะทำไปเพื่อ เสียค่าหัวคิวแพง เผลอๆอ่ะจะโดนโกงเงิน ไม่ได้เงิน แล้วยังใช้วงเงินไม่ได้ด้วย
เฮ้ยพอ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 จะหลุดแล้วเนี่ย แล้วถ้าอย่างเงี้ยใช้ถูกวิธีใช้บ่อย จ่ายคืนตรงเวลานี้จะได้อะไรอ่ะ
ถ้าเป็นคนดีอย่างเงี้ย ก็ได้วงเงินไปใช้เพิ่มนะสิคะ
ว้าว
K PAY Later ใช้ง่ายขนาดเนี้ย ใครๆก็ใช้ได้ ลองเลย
ผ่อนสบายๆผ่าน K plus ใช้แล้วชีวิตดีขึ้นเยอะ
K PAY Later ผ่อนได้นานสูงสุด ห้า เดือนช็อปตอนนี้ จ่ายตอนนู้น